พลอยอยู่ไหนเพื่อนๆเห็นพลอยไหม ตาเอ๋เหรอเพื่อนๆ เห็นพลอยไหมคะ ทำอีกแล้วคะ อ่าให้ทำอะไรคะเด็กๆให้ทำอะไร ฮะ ไหนเล่นอะไรชิงช้าเหรอเด็กๆเล่นยังไงคะ เล่นให้เพื่อนดูดิเล่นยังไงพลอยเล่นยังไง พลอยเล่นยังไงคะ เล่นยังไง ขยับไปไหน โอ้ ขยับไปไหนไปเก็บเหรอ เอาไปเก็บ โอ้ โอ้พอแล้วมันเข้ามุมแล้วน่ะโอ้พอแล้วเด็กๆพอแล้ว โอ้ยโอ้ยหมดแรง หมดแรงเลยคะ เด็กๆมีอะไร ขับรถเหรอขับรถเหรอโอ้เด็กๆขับรถเหรอ นี่รถอะไรหนูรถอะไรนี่ รถแท็กซี่พลอยเหรอโอ้จินตนาการเลิศล้ำว้าวไหนขับแท็กซี่ให้ดูสิ แท็กซี่สีอะไรอ่ะ yellow เหรอ
เขียว
สีเขียวไหนเนาะทีนี้ มันไม่ใช่สีเขียวนะพลอย ยังไงเป็นไงเป็นไงเป็นไงนางก็จะปื๊ดปื๊ดปื๊ดขับดูนี่ซิ่งเลยนะโอ้โห ถอยหลังได้ด้วยเหรอถอยหลังเดินหน้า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 อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อชนปิดประตูประตูยุงเข้า ปิดแล้วเด็กๆปิด โอ้ชนประตูเด้งเลยครับผม เห็นไหมเด็กๆวิธีการเล่นของเด็กๆนะครับนี่อ้าวไม่เอา ไม่ชนทำไมลูก เข้าไป อ่านี่วิธีการเล่นของพลอยนะครับเด็กๆเอาไปเล่นในการหัดเล่นกันนะครับโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วประตูพังหมดแล้วเข้าไป ไม่เอาไม่เอาไม่เอาวิ่งไปนู่นเลยวิ่งไปนู่นเลย โอ้ยไม่เอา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 ไม่เล่นอย่างนี้ไม่เล่นอย่างนี้ ยุงเข้าเลยยุงเข้าเลยเนี่ยยุงมาเร็วยุงมาเร็ว ยุงมาแล้วเพื่อนๆยุงมาแล้วไปปิดประตูไป ปิดประตู ยังไงเป็นไงรถนาง ประดิษฐ์เองเนี่ยประดิษฐ์เองเนี่ยประดิษฐ์เอง <laughs> ทำเอง รถพลอยทำเองคิดค้นโดยพลอย
我想
โอ้ว้าวเลย
ถอย
คิดค้นโดยพลอยนั่นนี่เด็กๆไหนที่หนยังไงเด็กๆหนได้ไหม หนดูดิหนได้ไหมโอ้หนได้ด้วยเหรอเด็กๆว้าว นี่รถพลอยนะคะรถพลอยเป็นรุ่นนี้นะคะ รถพลอยทำเอง มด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  ด็กๆไหนพลอยมุดอีกแล้ว โอ้ <laughs> โอ้ย พลอยหาย พลอยหายเพื่อนๆพลอยหายอยู่ไปไหนแล้วเห็นพลอยไหม เห็นพลอยไหมคะ เห็นพลอยไหมคะ ไม่เห็นเลยเนาะพลอยหายไปไหนไม่รู้ อุ้ยอยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอ จ้าเอ๋เหรอ จ้าเอ๋
โดด
ได้ค่ะอ่าเข้าแถวแล้วค่ะเด็กๆตามแล้วอ่ะ โอเคโอเคเข้าแถวโดดโดดโดดเออจริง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 จำจำจำเลยค่ะต่อแถวไหมต่อแถวไหม ต่อแถวค่ะต่อแถวค่ะต่อแถวนะคะจำ จำ โอ้ จำ จำโอ้ จำเลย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  อ่ะโดดไปหากันเลยเหรอ โอ้ยยุงยุง ยุงตัวใหญ่เลย ยุงตัวใหญ่เลย เนาะ
จะมาขาดปอยกัน
เออชอบมากัดพลอยยุงใช่ไหม ยุงมันตัวร้ายเนาะยุงลายเนาะมันชอบมากัดพลอยขานี่หมดแล้วพลอยชอบยุงไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบมันชอบกัดพลอยใช่ไหม
ไม่ชอบกับปอย
ใช่ไหมเด็กๆยุงลายน่ากลัวเนาะ
เออ
ยุงลายน่ากลัวอย่าให้ยุงกัดนะคะเด็ก
ออกไปข้างนอกแล้ว
ๆเออข้างนอกยุงเยอะ
ข้างนอกยุงเยอะ
ใช่ยุงลายด้วย
ยุงยาย
พลอยไม่ชอบยุงเลย
คนไม่ชอบแล้ว
พลอยไม่ชอบยุงลายเลย
อันนี้จอตีลุงนะ
ฮะไม้ตียุง
จอตีลุง
ตีแบบไหนไม้ตียุงพลอยอยู่ไหน
ชัก
โอ้
พายป๊าป๊านะ
ให้ทำอะไรคะ
พัก
ทำอะไรคะเพื่อนๆทำอะไรคะ
ป๊า ป๊า
จำเหรอ
ดำมา
จำแบบไหน อ้าวจำ one two โอ้
ป๊าป๊า
จำเลยเข้าแถวต่อแถวเรียงหนึ่ง
เข้าแถว
ต่อเลยค่ะ
ต่อแถวนี้
ต่อแถวไหนต่อทางไหนทางนี้เหรอ อ๋อต่อแถวต่อแถวต่อแถวค่ะต่อแถวโดด
กระดูกปนุษ
ได้เลยค่ะ
กระดูกปนุษ
พลอยโดดก่อนดิเดี๋ยวพ่อโดดตาม โอเค one two one two โอเคโอเคโดดเลยเด็กๆเดี๋ยวตามกันนะคะเดี๋ยวตามกันโดดยังไงจำแบบไหน
ป๊าป๊า กระดูก จำนี่
จำแบบไหน
จำนี่
จำแบบไหนคะ
ป๊าป๊ามาจำนี่
จำตรงนี้เหรอตรงไหนคะ
จำตรงนี้
จำตรงนี้เนาะจำแบบไหนคะโดด
จำป๊าป๊าเดินแบบนี้
โดดมาโอเคโอเค
เดินมาหากัน
โดดมาหากันเหรอ โดดชนกันเหรอ อ๋อได้เลยค่ะโดดใหม่ดิคะ
เดินนี่
โดดเลยค่ะ โอ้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  อ่าโดด โดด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 จำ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  จำจำโอ้ โอ้ร่วงหมดเลย
มุตตะกร้าเลย
ฮะ
มุตตะกร้าเลย
หมดตะกร้าเลยร่วงหมดเลย แล้วทำยังไงทีนี้
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเก็บให้รอเถอะ
เก็บเหรอต้องเก็บช่วยกันทีเด็ก
จูชามพอไหม
ๆให้ช่วยกันไหม
จูชามพอไหม
สงสารพลอยสงสารสิคะ ทำไมต้องให้บอกว่าให้สงสารด้วยล่ะเป็นไร หืม อะ เอา เอาเอาพลอยทำอะไรแบบนั้นน่ะไม่ดีอะไรเลยนะคะ พลอยทำอะไรล้มเหรอ ล้มมันแล้วทำยังไงต่อ เนอะพลอยจะต่อรถยังไงต่อให้ดูดิรถยังไงรถพ่วง ทำยังไง
มันก็จะเอง
พลอยต่อให้พ่อดูหน่อยสิ ต่อให้เพื่อนดูแล้ว ต่อยังไง
ว่าง
ฮะ
ว่าง
คว่ำเหรอ คว่ำแบบไหน นี่อะไรนี่หุ่นยนต์เหรอ
คุณดู
หุ่นยนต์อะไรโรบอคอป
ถูกครับ
ใช่ไหมโรบอคอป
ดูครับ
โรบอคอปหุ่นยนต์ ฮึบ อ่าฮึบ ฮึบโอ้หุ่นยนต์โอ้หุ่นยนต์ล้ม หุ่นยนต์ล้ม หุ่นยนต์ล้มเลยครับโอ้หุ่นยนต์ล้ม โอ้ยโอ้ยใส่กระดิกกระดิกกระดิกเลยจะรอดไหมเนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย